คือเข้ามาดูแล้วเข้ามาดูปั๊บก็แล้วเกิดไอเดียว่าอ๋อถ้าเรามีที่สองไร่สามไร่เนี่ย
อย่างเงี้ยอ่า เอาไปทำได้เลย
กับครอบครัวสองสามคนเนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ย อยู่ได้ใช่ไหมหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่หลักของเกษตร
อ่า
ที่ในหลวง คิดนั่นแหละนะครับแล้วทุกคนก็มาประยุกต์มาทำ
มันต้องใช้ความอดทนอีกหน่อยนึงอ่ะ
ใช่ใช่ เพราะนั้น
มีพวกชะมวงมีมะตูมแขก ครับ มีถั่วฝักยาวมีบวบ ค่อยทยอยปลูกแต่ไม่ได้ปลูกเป็นเยอะนะครับปลูกตามแถวๆแล้วก็ มะนาวมะนาวก็พอเก็บได้แต่ยังไม่เหลือมากครับ
ปลาดุกก็เหมือนกันดุกสวายนิลเหมือนกันใช่ไหม
ปลาดุก อ่าปลาดุกก็อาศัยก็เลี้ยงทำอาหารเองเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้จับขายครับก็มีชาวบ้านมาต้มซื้ออย่างเงี้ย ค่อยเลี้ยงไป
ทีนี้ตัวตัวปัจจัยการผลิตอย่างอื่น ที่
ได้
ที่ทำ ที่มีไหม
ปัจจัยครับ
ปุ๋ยสาร กำจัดแมลงศัตรูอะไรนี่ทำใช้เองอันนี้
อ๋อที่ทำที่ทำใช้เองก็มี พี บี เอส นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็มีน้ำหมักปลา แล้วก็น้ำส้มควันไม้ มีถ่านครับ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูอยู่คู่หนึ่งครับ
อ๋อ
มีหมูป่าเป็นหมูป่า
แบบมีหมูป่า
ครับ หนึ่งคู่พ่อตัวแม่ตัวหนึ่ง
อืม ไอ้ที่ว่ามันออกลูกนะใช่ป่ะ
ใช่ครับที่ออกลูกลงในเฟซนะครับ
ตอนนี้ออกยังอยู่ป่ะ
ออกยังอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวรอให้มันแข็งแรงผมจะย้ายมานี่เพราะตอนนี้มันอยู่ส่วนกบผมก็เลี้ยงไม่เยอะแล้วครับก็ห้าบ่อ
อ่า ก็ได้
กำลังจะเพิ่มเพิ่มแต่ก็ยังไม่ไม่นาน เลี้ยงห้าบ่อบ่อหนึ่งก็ประมาณสองร้อยตัว
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยเราตรงเลี้ยงปลาอะไร
เนี่ยครับปลานิลปลาดุกปลาหมอที่บอกครับ อ๋อเป็นครับ ที่ไม้ไผ่
ลงสีลงสี อันนี้อันนี้เลี้ยงเลี้ยงรุ่นแรกอะ
ครับ
อันนี้ปล่อยปล่อยวันนั้นเมื่อไหร่เนี่ย
ปล่อยได้
อันนี้ส่วนผสมมี
ก็มีลำมีมีลำครับ
อะ รำ
แล้วก็มีกากมะพร้าวที่เราคั้นแล้วครับ
อืม
แล้วก็มีมูลไส้เดือน
อืม
แล้วก็มีกากถั่วเหลือง
อืม
แล้วก็จุลินทรีย์
อืม อืม อืมอืม แล้วก็ถึงให้
ให้ตอนเย็นครับให้มื้อเดียวครับ
ตอนเย็นมื้อเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ากี่ลูก แต่นั้น
ก็ต้องต้องดูครับหัวหน้าให้เยอะไม่ได้
อ่า อ่า
บางทีก็สะ
ลองดูว่ากินหมดไหม
ใช่ครับ
หมดแล้วให้ต่อ
ใช่ครับถ่ายไปวันนั้นผมถ่ายตรงนี้ก็เห็น
เดี๋ยวให้ดิขึ้นมาสวยก็พอดี พวกบวบพวกไอ้
ใช่ครับ ได้ก็เห็นครับ แต่ผักกูด ก็ให้ให้มีพวกน้ำมันกินนะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็มีบอระเพ็ดหมักเงี้ย
อ่า
เนี่ยผสมในนี้เลยแล้วก็จุลินทรีย์สีแดงใช่ครับส่วนใหญ่ก็วัคซีนก็ฉีด
อ๋ออยู่ในนี้ใช่ไหม
สองสองเดือน น้าชายมาก็จะฉีดให้
ตอนนี้ วันละกี่ลูก
ตอนนี้มีตอนนี้ได้วันละถาดครับ
วันละถาด
ครับสามสิบสามสิบสองยี่แปดตั้งครับแล้วแต่ แล้วก็มีพวกเป็ดเทศนะครับเป็ดเทศใจผมก็กะเลี้ยงให้เป็นรุ่นๆนะครับ ใช่ครับ มา จับไป รุ่นหนึ่งแล้วครับ อันนี้มันแก่ไปเขาไม่เอาก็เลยเอาเลี้ยงไว้ทำพ่อพันธุ์อันนี้อันนี้ก็มาซื้อเรื่อยๆครับก็จับตัวใหญ่ๆไปก่อน
อืม
ก็เหลือเหลือช่วงเล็ก
อืม
นี้ก็ตอนบ่อนู้นกำลัง นึกอยู่ว่าจะขายหรือว่าจะเอาเป็นแม่พันธุ์ดีมีมีหน้าหน้าเพาะลูกอ่ะพอได้หน่อยครับได้ตัวละบาทก็มีชาวบ้านมาก็มีชาวบ้านมาซื้อผมก็ทำดูเป็นครับดูคอมันก็ได้
ผู้ตัวเมียเป็นปะมันดูไง เหรอ
ครับ อย่างเงี้ยตัวเมียครับมันไม่มีโป่งเสียง ตัวเมียส่วนใหญ่ตัวอ้วนๆนะครับตัวอ้วนเพิ่งรู้จากหัวหน้านะว่าว่าทำได้
กินกินก็กินได้
ไอ้เรื่องเขาแยกต่างหากแยกออกมาแล้วสามหมื่น หรือจะฉีดเข้ากล้องมันจะมันจะมันจะร่อนเข้ากล้องดีกว่า ส่วนนี้ผมจะตั้งใจทำมะนาวครับทำมะนาวผมก็จะ คิดดูอยู่ว่าจะทำยังไง
เฮ้ยไปทำน้ำหมักเลยนะมันมะละกอสุกแล้วเนี่ย
ฮะ
ทำน้ำหมักเลยแล้วมะละกอสุกแล้ว
ครับ คนกินยังไม่มาคนกินก็จ้องอยู่
เออแล้วอัดเทปไว้ป่ะเสียงฟ้าร้องอ่ะ
สตรอเบอรี่คนนครนายกก็ไม่กิน
เราไปแจก
สวยนะ
แล้วที่ทำไอ้ดีแหละ ที่ทำเห็ดเห็นลงเฟซ
เห็ดอยู่ตรงนั้นนะครับ เลยมาตรงโรงสี
มีทุกอย่าง
ปลดระวาง
เออผลระวังตัวเล็กกันนะ
อ่าตัวใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะอยู่อยู่ต้นมะพร้าวเนี่ยรุ่นอยู่ แต่มันยังไม่ให้อาหาร ครับพวกข้างบ้านก็มาตอดเรื่อยๆตัวสองตัวตัวละร้อยเอาเอาไปไม่ต้องช่าง พอกินเหล้า
ก็กินเหล้าไปลาบไปยำ และไอ้ประเทศตัวเท่าไหร่
ไปเทศขายเป็นโลครับช่างโลไปเทศขายเป็นโล
อืม ถ้าเป็นโลโลละห้าสิบตัวสองตัวนึงก็สองร้อย
ห้าสิบบาท สองโลกว่า
สองโลกว่า
อ่า
สองโลกว่าสองโลครึ่งสามโล
แต่ที่น้อยอ่ะ ตัวแดงเนี่ยลูกห้าแต่ตายหมดเลยเลี้ยงลูกซะ
กัดลูกมัน
ไม่ดีเหรอหัวหน้าดีเหรอหัวหน้า
ดีก็ดีก็ดีไงก็บอกมันเป็นสูตรใหม่ไง
เยอะเพื่ออะไรอ่ะโอ้โหอาหารก็อาหารเราพ่อค้ามาจับขอเจ็ดสิบแปดสิบ
แต่เวลาไปขายร้อยห้าสิบ
เอาไปขายขายร้อยห้าสิบแต่มาซื้อเราแค่เจ็ดสิบเงี้ยโอ้เอาแค่นี้เนี่ยน้อยๆใช่
มันก็จะเกิดความท้อเราทำเราเลี้ยงมาต้องสอง
จิ้งหรีดอ่ะ
ต้องสามสี่เดือน
พอโตจับได้สวยๆโลละร้อย
เขาก็จับมือเปล่าเลยต้นทุน
โอ้งานเยอะเลยมีคนนู้นเกษตรอันนู้นแก